สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพามาชม มะนาวนะคะ มะนาว มะนาวกำลังติดหมากติดหน่วยเยอะเลยนะคะ วันนี้เราปลูกในกระถาง ในพื้นที่จำกัดเล็กๆนี้นะคะ ทีนี้ก็ ปลูกไว้ เข้าปีที่สองนะคะ ก็เริ่ม มีหน่วยนะคะ มีติดดอกให้แล้วนะคะ ตอนแรกดอกข้าวบานสวยเต็มต้นเลยนะคะ ก็ยังไม่เคยเห็นว่าบานเยอะขนาดนี้เนาะ ก็ ไม่ได้ ถ่ายตอน ออกดอกเยอะๆมันสวยมากๆนะคะ มันเต็มต้นเลยนะคะ ปลูกยังไงให้มัน ติดผลเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวคอยดูต่อไปว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะคะ มันติดหมากติดหน่วยขนาดนี้มันจะอยู่กับเราไหมนะคะ ทีนี้เราก็มาบำรุงดินเนาะ นี่ก็คือเปลือกไข่ที่เราเก็บไว้ เวลาเราเจียวไข่ทอดไข่เนาะแต่ละวัน เก็บไว้สะสมได้เยอะเลย เราก็มาตำให้ละเอียด ตากให้แห้งแล้วเราก็มาโรยบำรุงพืชนะคะ อันนี้ก็ รดน้ำอย่าให้น้ำแห้งไปเนาะ เวลาจะเดินทางไปไหนเราก็ กรอกน้ำตัวนี้ใส่ไปนะคะ ไม่ให้ดินเขาแห้งไปเนาะ นี่มากิ่งนี้ก็ ออกติดลูก เยอะเลยนะคะ ก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ นี่ ติดหลายลูกเลยนะคะ ก็ไว้ชื่นชมก่อนว่าเขาจะออกลูกผลมายังไง อันนี้ซื้อมาจากกิ่งตอนในร้านขายต้นไม้นะคะ ก็ เอามาปลูกไว้ในกระถาง น้อยๆ เวลาเราเก็บกินจะได้เก็บกินง่ายเนาะ เป็นคนที่ชอบปลูกนะคะ ก็ ตัวกิ่งนี้ยังไม่ออกดอกเนาะ ก็เพิ่งเป็น ปีแรกที่เขาติดให้เยอะขนาดนี้เนาะ ก็รอให้มันโตไม่ไหวก็เลยถ่ายมาให้ชมก่อนว่า เขาติดหมากเยอะมากเลย วิธีบำรุงดินก็อย่างที่บอกนะคะ เราใช้กระถางใบ ขนาด ใหญ่หน่อยเนาะ จะได้ ใส่เพิ่มธาตุอาหารให้เขาลงไป ปรุงดินให้เขาด้วยเนาะ ผสมดิน นะ มีเศษอาหารเศษ กล้วย น้ำซาวข้าวอะไรนี้เราก็เทลดลงไปด้วยนะคะ ช่วยลด ขยะลด เศษอาหารเราด้วยเลยนะคะ เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ชื่นชมมาก มันออกหมากสวยมากเลยนะคะ ลองปลูกไว้นะคะ เก็บง่ายกินง่ายอยู่ในกระถางนะคะ